สนุกคิดประดิษฐ์ของเล่นกับพี่โม่ วันนี้เสนอ แก้วเพนกวิน
สวัสดีค่ะพบกับพี่โม่อีกครั้งนะคะในช่วงสนุกคิดประดิษฐ์ของเล่น วันนี้พี่โม่จะมาสอนทำแก้วเพนกวินค่ะ หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ เอาค่ะทีนี้เรามาเริ่มเลยนะคะ เราจะเริ่ม จากวาดหน้าตรงนี้นะคะหน้าเพนกวินตรงนี้ก่อนเพื่อเว้นไว้ แล้วก็จะระบายสีดำ ตรงนอกทั้งหมดเลย นี่ค่ะเราเอาแก้วมานะคะแล้วก็มาวาดค่ะ แบบนี้จะได้เป็นหน้าเว้นหน้าไว้ก่อนนะคะ โอเคทีนี้เราก็มาเริ่มระบายสีแล้วค่ะ แก้วกระดาษนี้มีความมันนิดนึงเพราะเคลือบมันนะคะเราอาจจะต้อง ระบายสัก2รอบค่ะเพื่อจะให้สีเนียนนะคะ ระบายเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่จะเว้นตรงนี้ไปเป็นหน้านิดนึง ทีนี้ขั้นตอนต่อไป เรามาทำ แขนเพนกวินตรงนี้ ก็ใช้กระดาษขาวๆเนี่ยค่ะ1แผ่น เอามาวาด ให้เป็น ยาวๆเหมือนตัวยูยาวๆอย่างนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราตัด พอเราตัดแล้วจะได้กระดาษ2ชิ้นแบบนี้ค่ะ ทีนี้เราจะติดตรงข้างๆแบบนี้ ด้วยกาวนะคะทีนี้เราจะต้องม้วนตรงนี้นิดนึงเพื่อให้ แขนเขาดูแกว่งๆนิดนึงได้ แล้วก็เอาดินสอมาม้วนหน่อยค่ะ ม้วนปลายกระดาษนิดนึง แล้วก็ปล่อยเห็นไหมคะมันก็จะม้วนละ อย่างนี้ แล้วก็มาติดกาวค่ะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ ทีนี้ก็จะไปถึงตอนทำขานะคะ น้องจะเห็นว่ามีขาเพนกวินยื่นออกมานิดนึง2ด้านนะคะ เราเอากระดาษเอาผ้าสีเหลืองมาเลยค่ะ แล้วก็วาดเป็นรูปขาลงไป ขาเพนกวินก็เหมือนตัวยูคว่ำค่ะ2ด้าน แล้วก็มาตัดค่ะ ทีนี้เราก็มาติดกาวเพื่อจะทำเป็นขาให้เพนกวินนะคะ โอเคทาแล้วก็เอามาวางค่ะ แบบนี้นะคะ ทีนี้ ต่อไปเราต้องตัดตรงนี้ เป็นจมูกนกเพนกวินหน่อยนึงเป็นสามเหลี่ยม ได้แล้วค่ะเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ คืออันนี้คือตำแหน่งนี้นะคะ แล้วเราก็วาดตาเพนกวินด้วยสีดำนะคะเล็กๆ โอเค แล้วก็ติดกาวที่จมูกหน่อยค่ะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะเพนกวินของเรา เป็นครอบครัวเพนกวินเลยค่ะคุณพ่อคุณแม่คุณลูกสามารถทำด้วยกันได้คนละหนึ่งตัวนะคะเป็นงานอดิเรกของครอบครัว คราวหน้าพี่โม่จะมาชวนน้องๆประดิษฐ์อะไรอีกอย่าลืมติดตามชมนะคะ สวัสดีค่ะ